เมื่อวานนี้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้แถลงข่าวเรื่องรถขอไข่มมา 99 กทมนะฮะของสมเด็จนะครับสืบเนื่องจากว่าขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนที่ทางกรมแจ้งว่ามีการใช้เอกสารปลอมนะฮะและมีการปลอมลายมือชื่อนะซึ่งคุณกาญจนามากเหมือนเป็นเจ้าของอู่ NP กาลาดนะซึ่งถูกปลอมนะ
แล้วก็ไม่เคยที่จะ ทำคือเท่ากับว่าถูกปลอมแปลงเอกสารไปนะคะ
งานก็คือกรมศุลกากร DSI
จากกรมสรรพสามิตใช่ไหมคะเพื่อจะทำการจดประกอบรถตอนนี้ทางกรมสรรพสามิตเขาก็เราก็เซ็นไปแล้วทางกรมสรรพสามิตเขาก็มีใบอนุญาตมา ให้เรานะคะเรียบร้อย แต่ตอนนี้ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ เราก็ไม่ได้ทำกับรถคันดังกล่าวนะคะ
หลักฐานเองเนี่ยที่กรมสรรพสามิตก็มีเป็นชื่ออู่ที่สามารถจดประกอบได้ แต่ข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยทางคุณกาญจนาไม่ได้จดประกอบรถ
เขาให้เราเซ็นด้วยแล้วก็ให้เราไปสรรพสามิตด้วยเพื่อว่า
อู่วิชา
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักคือเขาไม่เคยมาติดต่อหรือว่าเราไม่เคยติดต่ออะไร
ไม่เคยติดต่อกับเขาเลย
ก็ต้องรอผลการสอบถามท่านก่อนว่าท่านคิดว่าใช่หรือไม่ใช่รายละเอียดทั้งหมดแล้วก็สอบถามท่านเพราะว่ากระบวนการขั้นตอนการสอบสวนเนี่ยต้องขอเวลา พนักงานสอบสวนคดีพิเศษสอบสวนกันนะครับผม
ก็ลูกชายช่วยด้วยแล้วก็มีหลานมาช่วย เขาในครอบครัวใช่ ถ้าอยู่ตรงสายหนึ่งเนี่ย13 ปี แต่ถ้าเริ่มทำเพาะพ่นสีเนี่ย 15 ปีที่แล้วก็เท่ากับ20